พูดว่ามันหนึ่ง
เชิญชวนพี่น้องชาวสวนยางขึ้นทะเบียนตามโครงการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบ
ต้อง เข้าใจไปทิศทางเดียวกัน นะครับ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการเกษตรจังหวัดพังงา
ครับร้อยละสิบหกนะ ยังน้อยอยู่ครับแต่ว่าขณะนี้ณอาทิตย์นี้เนี่ย
ตำบลนบปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงานายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการแก้ไขปัญหายางพาราเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในการเร่งรัดขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราตามโครงการแก้ไขปัญหายางพาราทั้ง
เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยแทบจะทำงานไม่ทันต้องไปขอความช่วยเหลือ จาก ส่วนราชการกระจายลงไปยังพื้นที่ทุกอำเภอครับนะทางฝ่ายปกครองทางท่านนายอำเภอทางอบ ตทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ทราบเรื่องแล้วก็ มารับคำร้องยื่นคำร้อง ระดับตำบล
ยางพารากับตำบล
ระบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบกันยายนสองพัน
มีปลัดอบต เราด้วยต้องอนุมัติ สั่งยัง
ได้ออกคำสั่งแล้วก็แจ้งไปให้
ห้าร้อยห้าสิบห้ากำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหายางพาราดำเนินการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรชาวสวน
เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องได้ทราบแล้วครับ
ตำบลเนี่ย
ยางพาราโดยจะให้ความช่วยเหลือค่าปัจจัยการผลิตเป็นเงินสดในอัตราไร่ละสองพันห้าร้อยยี่สิบ
มันน่าจะไม่เพียงพอไม่ช้า การตรวจสอบ แต่งตั้งระดับหมู่บ้าน
บาทรายละไม่เกินยี่สิบห้าไร่ตามพื้นที่เปิดกรีดจริง
ก็จะได้เร็วขึ้น อันนั้นข้อเสนอ เพราะฉะนั้น
ต้นยางมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้าปี
เราจะต้องมีคำสั่งของจังหวัด
โดยจ่ายเงินผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ก็
ซึ่งจังหวัดพังงามีพื้นที่ปลูกยางพาราทั้งหมดจำนวน แปดแสนเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสี่
ก็แปลความว่าขณะนี้
ไร่เกษตรกรสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสี่รายพื้นที่เปิดกรีดแล้ว
ของคุณวันไหนก็ คุณลงทาก่อน
หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดไร่
ที่ประชุมคืนนี้ได้ไหมพิมพ์คืนนี้ได้ไหม
นายพิรพันธ์แสงใสเกษตรจังหวัดพังงากล่าวให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเกษตรกรที่จะได้รับการช่วยเหลือจะต้องขึ้นทะเบียนที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งพื้นที่ปลูกยางพาราในระหว่างวันที่
แต่อื่นไม่ต้อง เพราะเราอยู่ที่นี่แล้ว นะสิบสองไม่นับ ใช่ไม่ใช่ สิบสองเราไม่นับหมดเวลาแล้ว
สี่ถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกซึ่งพื้นที่ปลูกเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์หรือหนังสือรับรองสิทธิ์ที่กรมป่าไม้รับรองสี่สิบหกประเภท
พรุ่งนี้เหลือวันเดียวเสาร์อาทิตย์เนี่ย คือแกเข้าใจว่า ไม่มีเสาร์อาทิตย์ เพราะเรามาแล้วเนี่ย
โดยหัวหน้าครัวเรือนหรือผู้ได้รับมอบอำนาจจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนเอกสารสิทธิ์ที่ดินพร้อมสำเนา
ไม่ต้องรีบ ไป ประหยัดน้ำมันเสียเวลาใช่ไหมล่ะ ครับก็เป็นนั้นว่า เรื่องการสำรวจขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้
หน้าสมุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรประเภทออมทรัพย์กรอกข้อมูลในแบบขึ้นทะเบียนด้วยตนเองแล้วให้เกษตรกรแปลงข้างเคียงลงนามรับรอง
ประกอบอาชีพทำสวนยางเนี่ย ก็จะต้องให้ถึงที่ หลักการ
พร้อมผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนรับรองข้อมูล
เพราะวิชาให้หลักการกว้าง เราต้องมาคิด
นำแบบไปยื่นพร้อมลงนามรับรองข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมบัญชีรายชื่อส่งให้คณะกรรมการตรวจสอบพื้นที่ยางพาราระดับตำบล
ค้นหาวิธีการทำอย่างไร ที่ถูก ที่สำคัญครับ ให้เกษตรกรเนี่ย
ซึ่งจะออกตรวจสอบพื้นที่ทุกแปลง
มาแจ้งความจำนงให้มากที่สุดสุดท้ายก็
หากถูกต้องคณะกรรมการจะแจ้งเกษตรอำเภอออกใบรับรองให้กับเกษตรกรนำไปยื่นขอรับเงินที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
เรื่องการตรวจสอบนั้นจะต้อง ชัดเจนถูกต้อง ในเบื้องต้นเนี่ย ถูกต้องและสำคัญครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กำชับให้ประชุมกำนัน
นะต้องเข้าใจนะ
สิบวันกรีดได้สิบห้าวัน
ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อสร้างความเข้าใจและได้มีส่วนช่วยในการขึ้นทะเบียนให้ทันภายในวันที่
เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนก็ได้สามสิบกิโลกรัมเป็นระยะเวลาเจ็ดเดือน
สามสิบกันยายนโดยในเขตอำเภอตะกั่วป่าอำเภอคุระบุรี
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็เท่ากับ
อำเภอท้ายเหมืองอำเภอกระโปงในวันที่
สองร้อยสิบกิโลกรัม
สิบหกกันยายน
นะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่อำเภอตะกั่วป่าและอำเภอเมืองอำเภอตะกั่วทุ่งอำเภอทับปุด
พอกิโลกรัมละสิบสองบาทก็สิบสองไปคูณนะฮะ แล้วก็ ออกมา
ในวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เป็นอัตราต่อไร่ที่เขากำหนดให้นะครับ
ที่ศาลาอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุดส่วนอำเภอเกาะยาวในวันที่
สองสองพันห้าร้อยยี่สิบบาท
สิบหกกันยายนสองพัน
ถูกต้องใช่ไหม
คือหลังจากได้ใบรับรองของทางเกษตรออกใบรับรองให้เกษตรกรมาที่ธกส
ห้าร้อยห้าสิบหก
ก็มีคำถามมาก่อนหน้านี้ว่ากี่วันได้รับเงิน จริงๆแล้วก็เงินเนี่ยนะคะ จากสำนักงบก็มาตั้งอยู่ที่ธกสทั้งก้อนใหญ่เลยพร้อมจะจ่าย พร้อมจะจ่าย นี้วิธีการก็ขอประยุกต์เข้ากับจำนำข้าวเนี่ยที่เจอในมาหลายๆหลายๆจังหวัดก็คือหลังจากใบรับรองมาปั๊บนะคะธกสได้รับเราจะประทับวันที่ ประทับวันที่ที่เกษตรกรรายคนนำมาให้ หลังจากนั้นวันต่อวันเราจะบันทึกทันที มีพนักงานที่บันทึกข้อมูลเพื่อจะไปแมทกับข้อมูลของการรับขึ้นทะเบียนของท่าน เมื่อแมทกันได้นะคะ ทางสำนักงานใหญ่ของธกสก็จะโอนเข้าบัญชีให้ทั่วประเทศ เพราะว่าบัญชีเนี่ยสามารถเข้าได้ทั่วประเทศของบัญชีธกสทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกสาขา นั้นขั้นตอนจะช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของข้อมูลซึ่งได้รับจากการขึ้นทะเบียนเป็นอันดับแรกค่ะค่ะ